สวัสดีจ้าทุกคนทุกท่านจ้า วันนี้บรรยากาศดีมากเลยจ้า มาชมบรรยากาศ ใบไม้เขียวๆอีกแล้วจ้า ชอบจ้า สวยมากเลย มองแล้วสบายตานะ บรรยากาศใบไม้สีเขียวๆ บรรยากาศดีมากเลยจ้า ท้องฟ้าก็นกบินไปบินมาจ้า เนี่ยจ้ะบรรยากาศตรงนี้ก็จะสวยมากเลยจ้ะ สวยไปด้วยใบไม้เขียวๆอะเนาะ มองแล้วก็ผ่อนคลายสบายตาจ้ะทุกคน ก็นำบรรยากาศ ดีๆบรรยากาศสบายตาสบายใจเนาะ มาให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆมาได้ชมกันจ้ะ บรรยากาศดีๆจ้าวันนี้ นกเขาก็มา มากินน้ำมาจ้ะนู่นนะจ้ะมองไกลๆนู่นนะจ้ะ เดี๋ยวเขาก็บินไปจ้ะ ก็มอง ภาพบรรยากาศสวยดีจ้า เนี่ยจ้ะใบไม้เขียวๆก็ สวยมากเลยบวกกับบรรยากาศ ช่วงมีแสงแดดนะเนาะ ก็สวยใบไม้สีเขียวๆผ่อนคลายผ่อนคลายสายตาจ้ะ ก็ชมใบไม้เขียวๆกันจ้าแล้วก็บรรยากาศ ช่วงนี้ป้าก็ จะต้องอดูแลรักษาสายตา ก็ นำบรรยากาศใบไม้เขียวๆรักจ้ารักบรรยากาศใบไม้เขียวๆธรรมชาติ เนี่ยจ้ะ ก็นั่งบรรยายอยู่ในครัวจ้ะทุกคน อยู่ใกล้ๆสระน้ำนี่ละจ้ะ ก็อาจจะมีเสียงรถเสียง ภายนอกเข้ามาบ้างอะเนาะ เนี่ยจ้ะบรรยากาศ ใบไม้สบายตาจ้ะทุกคน ชมเพลินๆกันนะ เพลินๆด้วยใบไม้บรรยากาศ เนี่ยจ้ะ นั่งภายนอกนี้ก็อาจจะ ได้ยินเสียงรถเสียง อะไรวิ่งตามถนนนะนะเพราะว่า นั่งอยู่หลังบ้านจ้ะในครัวจ้ะ บรรยากาศดีมากๆเลย ก็นำบรรยากาศมาฝากกันจ้า เนี่ยจ้ะ คลิปนี้ก็จะมีบรรยากาศใบไม้เขียวๆ แล้วก็ ธรรมชาติในตึกนี่ละจ้ะ มานั่งผ่อนคลายสายตากันจ้า สีเขียว สีเขียว ใบไม้สีเขียว ใบไม้สีเขียวมองแล้วสบายตาจ้ะทุกคน ถนอม ถนอมสายตาได้จ้ะ เสียงรถ <laughs> เสียงรถก็ดังจ้ะ เนี่ยจ้า มานั่งชมใบไม้เพลินๆกันจ้ะ นั่งบรรยายก็ได้ยินทั้งเสียงรถเสียงเครื่องบินก็ได้ยินจ้ะ <laughs> นั่งในครัวจ้ะทุกคน ก็ ดูบรรยากาศแล้วก็ฟังเสียงไปด้วยจ้ะ เสียงเครื่องบินบินผ่านจ้ะทุกคน วันนี้ก็พระอาทิตย์ก็ทรงกลดเนาะ ท้องฟ้าก็ สวยจ้ะ เนี่ยจ้ะ ท้องฟ้าก็สดใสหลังจากที่ว่าฝนตกมาหลายวันจ้ะ แล้วก็บรรยากาศสระน้ำจ้ะ สระน้ำวันนี้ยังไม่มีคนมาเล่นน้ำเลยจ้ะ ก็ถ่ายจังหวะที่ว่ายังไม่ค่อยมีคนมาเล่นน้ำอะเนาะ ก็สบายตาดีจ้ะ บรรยากาศของวันนี้จ้า นกเขาก็ นอนเล่นอยู่ตรงนี้จ้ะ ส่วนตรงนี้ก็นกเขาก็มา เหมือนมาหาอาหารนะจ๊ะทุกคน ขอขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ thank you thank you ขอบคุณค่ะ thank you thank you บ๊ายบาย.